นักธุรกิจสาวแซนสอกเคงเจ้าของแบรนด์ H S O Apple Fiber คว้ารางวัล Thailand Health and Beauty Awards 20 23เรียกด้ว่าเป็นนักธุรกิจสาวชาวกัมพูชาที่ปังมากๆเลยล่ะคะ่ะสำหรับคุณแซนซอกเคงเจ้าของแบรนด์ H S O Apple Fiber แบรนด์สินค้าออนไลน์ที่มีการบอกต่อมากที่สุดจนได้รับการเสนอชื่อในงานประกาศรางวัลแห่งปี t HBA 2 0 2 3หรือ Thailand Health and Beauty Awards 2023อายุน้อยร้อยล้านและวินวิน PR plus รวมพิรรสูจน์ศักยภาพของธุรกิจและความงามแจนนี่คมเอ่อทั้งนี้มาตัวตัเเปียร,รารววนไรคิงสตาร์ วันนี้เขามารับโรงวัล r i ซิงสตา a r ค่ะเนี่ยคอยมปฏเจธม่โมดเนีเพียบครั้งน้าด้อ่านเาตัวบ้านเปียโนหวานในขนมไทยนี้เขารู้สึกดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติด้วยที่ได้มาตากประวัลที่นี้ค่ะ,ป,ะประติการในปฏิกรรมที่ได้ตัว,ตวบังกากรมงตัเปียดแต่จนคลางบอมพอดลูกกือกรินแอ p พอลไฟเบอร์ ผลิตภัณฑ์ที่ดังที่สุดของเขาในประเทศคัมพูชาเนี่ยคือเป็นกินแอปเปิ้ลไฟเบอร์ค่ะมาค่ไอ,าอมาจ g มาไพ่จะซ้ำสะเดือนปะซ้าเดือนละประมาณเดือนละประมาณสามแสนหรือก็สี่แสนค่ะ โดยซาตาเนักบ้ยขยมปลาดาวะเลกุนพิมพ์นดำไหหากโดยนีให้เตาปตจนได้กวาดแต่ปราบระกวาดตลกมาเป็นต่อปรารนึ่งแนนวมคนิปตะตัดติเขอบกว่าเพระา,าระว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ผสมขึ้นจากใหญ่ธรรมชาติที่ทําให้ลดน้ำหนักนแล้วก็ลดผงด้วยทําให้สขภาพที่ดีแล้วก็กินแล้วได้ผลรับที่ดีค่ะผลคาทำไมเด่นินยมกรงน้ำเชนวลน้ำสัฟฟีก้บนขยมวนนี่คืกกนในในอ ซูเปอร์เจลรี่ไฟเบอร์ไดเชีเจมนอนก็ไร้เราบวกาคลนพอลข่าเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ออกขายว่าในปีหน้าเนี่เป็นซูเปอร์เจลรี่ไฟเบอร์ค่ะแล้ตอนนี้เราได้รับคาที่เรื่องบริษัทที่ลงงานในประเทศไทยใช้บริษัทอะไรอะไรนังยนเจอกรมมนาดใ่เอาไิตะพอลไ่้โทดตพอลยในประเทศไทยกรมคมได้แต่เพิ่มิตภหรือว่าใน่มตังติดตามโดยคนรับัตว์ง่ายคือกระมลเวกานเดอร์ทอน Ha, เขาบอกว่าบริษัทที่เขาเลือกอทำได้ตอนแรกแล้วก็ทุกวันนี้ก็เป็นบริษัทเวกาดิรรคค่ะให้นิยมก็คนต่อลเตจนบอกนิยมเนืปฏิกรรมจี้ได้ใจใความเือบความนิยมตั้งผิดตามริษัทไงได้ตัวอักษรควมนิยมอาชีพเนี่ยเรียนหลงวันท่องจำนำาอาไปไว้เนโปรตีไทต่อไปเอานท้าสุดท้ายนี้เขาก็ขอบคุณที่ลูกค้า ที่ได้อบอุ่นผลิตภัณฑ์ของเขาต่างต้นถ,ถึงหนัจกุจบันนี้แล้วก็เขาขอบคุณที่กําลังใจที่ให้ได้ผลิตภัณฑ์นี้ก็ได้มารับทนชวงวันที่ประเทศไทยนี่ให้ยมกอสังคมแทบไปตนเนื้อแต่ตบรรดกลองตอปร,รับพอทำไมเดจํามอนกราบบอสต,ต,ติ<แ>ตอคราบต้อตีพองได้เขาหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าตลอดไปค่ะขอบคุณคราน